สวัสดีครับผมบูมนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคกีตาร์นะครับว่าเล่นยังไงให้มันคล้ายๆกับวง Polyphia นะครับซึ่งเป็นวงโปรดของหลายๆคนและเป็นวงที่กำลังฮิตในหมู่มือกีตาร์ตอนนี้นะครับรวมถึงผมด้วยนะครับผมก็ได้ไปทำการวิเคราะห์มาหลายๆเพลงที่เขาเล่นนะครับว่าเขามีเทคนิคการเล่นยังไงให้สำเนียงออกมาเป็นแบบนั้นนะครับอาจจะไม่ได้เหมือน 100% นะครับแต่ก็ พอให้เพื่อนๆได้เห็นภาพนะครับว่าเขาเล่นประมาณไหนแล้วก็ให้เพื่อนๆนำไปต่อยอดกันได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็เราคิด progression chord ขึ้นมาก่อนนะครับ โดย progression chord ของผมเนี่ยจะเป็น key E minor นะครับ เริ่มที่คอร์ด C major 7 นะครับ ต่อไปนะครับเป็นคอร์ด B 7 นะครับ แล้วก็คอร์ด E minor 7 นะครับ 2 ห้องเนาะต่อไปนะครับเทคนิคแรกนะครับที่ผมได้ทำการฟังมาเนี่ยวง Polyphia เนี่ยจะมีการเล่นคอร์ดที่ปน กับการเล่น Open String หรือว่าสายเปล่านั่นเองครับ เช่น C major 7 ที่จับแบบนี้นะครับ ผมก็จะนำมาจับแบบนี้ จะเห็นสังเกตว่ามีการเล่นสายเปล่านะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับคอร์ด B7 ผมก็อาจจะจับแบบนี้นะครับ จะมีการเล่น Open String นะครับผมโอเคครับต่อไปนะครับเป็นการใช้ harmonic นะครับผม harmonic ในที่นี้จะไม่ใช่การเล่นสเกล harmonic minor นะครับแต่เป็นการเล่น harmonic แบบนี้ครับ แล้วก็พวก ต่อไปนะครับเป็นการใช้สเกล pentatonic นะครับซึ่งบนคีย์ E minor เนี่ยสเกล pentatonic ที่ใช้ก็จะเป็น E minor pentatonic นะครับซึ่งเพื่อนๆน่าจะเล่นกันได้อยู่แล้วนะครับแบบนี้ครับ ต่อไปเป็นการเล่น motif นะครับหรือการเล่นประโยคสั้นๆนะครับผมก็อาจจะใช้ประโยคเนี่ยมาสอดคล้องกันนะครับเช่นการเล่น pentatonic นะครับที่พูดไปเมื่อกี้ อันนี้คือ1ประโยคนะครับเราอาจจะ เล่นประโยคให้มันสอดคล้องประโยคนี้ครับเช่นแบบนี้ อะไรแบบนี้ให้มันเหมือนการถามตอบกันนะครับ ต่อไปเป็นการใช้ octave นะครับ octave ในการโซโล่นั่นเองเช่นโน้ตแบบเมื่อกี้เลยครับ pentatonic เมื่อกี้ ผมใช้ octave ในการเล่นต่อ อะไรแบบนี้นะครับก็คือการใช้คู่8นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นการเล่น triplet note นะครับหรือโน้ต3พยางค์นั่นเองนะครับโน้ต3พยางค์ก็จะมีสัดส่วนแบบนี้นะครับ อะไรแบบนี้นะครับเมื่อกี้ก็จะเป็น part ของพวกทฤษฎีที่ใช้เล่นนะครับพวก motif หรือว่าพวก pentatonic chord ต่างๆนะครับต่อไปเป็นเรื่องเทคนิคการเล่นกีตาร์นะครับที่ผมสังเกตได้จะมีการใช้ tapping หรือว่าการจิ้มนั่นเองนะครับแล้วก็มีการใช้ hybrid picking ก็คือการใช้มือขวาในดีดผสมกับการใช้นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาทุกอย่างมาเล่นรวมๆกันให้ดูนะครับว่าจะออกมาประมาณไหนนะครับเทคนิคที่ผมบอกไปเมื่อกี้เป็นการเล่นสั้นๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ยากมากเพื่อนๆสามารถเล่นตามได้แน่นอนนะครับคอร์ดแรกนะครับ progression chord ที่ผมคิดมาเมื่อกี้ก็คือ C major 7 นะครับผมก็จะเล่นแบบนี้เนาะ ต่อไปเล่น pentatonic ครับ ตัว pentatonic ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนโน้ตนี้เป็น harmonic ก็จะเป็น แล้วก็ คอร์ด B7 ครับ ตรงนี้ harmonic นะครับ แล้วก็ต่อไปคอร์ด E minor ครับ ผมจะเล่นลักษณะคล้ายๆ power chord เลยครับแล้วก็ต่อไปจะเล่น pentatonic นะครับ แล้วก็จะ counter melody นี้ด้วยการเล่น octave นะครับเป็นอย่างนี้ มีการใช้ tapping นะครับ ต่อไปกลับมาที่คอร์ด C major 7 นะครับ อันนี้ช้าๆนะครับจะเป็นเล่นลักษณะโน้ตที่เป็นนะครับ อันนี้ hybrid picking นะครับเล่นสาย open string แล้วก็ อันนี้เข้าคอร์ด B7 นะครับ อันนี้ก็โน้ตในคอร์ดเลยนะครับ1 3 7เอาใหม่นะ ตรงเนี้ยที่ผมคิดคือผมมอง B7 เป็น2 position นะครับก็คือ B7 ตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ คอร์ด B7 แต่ว่าเล่นแค่นี้นะครับ เล่น harmonic ตรงนี้ด้วยนะครับต่อไปกลับมาที่คอร์ด E minor 7 ก็จะเล่น power chord เหมือนเดิมครับ แล้วก็กลับมาเล่นประโยคเดิมนะครับก็คือประโยคนี้ สุดท้ายจะปิดท้ายด้วยการเล่น triplet นะครับเป็น ช้าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังทั้งหมดกันเลยครับ ก็ทั้งหมดก็เป็นเทคนิคที่ผมบอกไปนะครับว่า เล่นยังไงให้มันคล้ายๆกับ Polyphia โดยการที่ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ให้พอมันได้กลิ่นได้แบบว่าสำเนียงการเล่นของเขานะครับ ก็ถ้าถูกใจเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Theera Music นะครับ แล้วก็ ติดตามคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้ได้ตลอดเลยนะครับผม ขอบคุณครับ